สวดมนต์ทุกวัน คำบูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสอุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาอุเนยโย ปาอุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกาลนิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ สวดบทพระคาถา พาหุงมหากาพุทธชยมงคลคาถา พาหุงสหัสมาภินิมนิตสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตโคลัสเสนะมาลังทานาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมาภิยุชิตสัพพรติงโครัมปนาลวกมะขมทัตยะขังขันติสุทันตะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอติมัทธภูตังภาวะคิจากมสนิวะสุธาลุนันตังเมตัมภูเสกวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะขัดขะมติหัตถะสุธาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กตวานะกัตถะมุทลังอิวะคพินิยาจินจายาทุกขาวจนังชนะกายมัจเจสันเตนะโสมะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทาพุชคังวิพุทังมหิทิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหาทิฏฐิพุชเคนะสุทัฏฐหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิติภกาธิพานังญาณาคเทนะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาถายโยวาจโนทินาทิเนสลเตมะตัมทีหิตวานาเนกาวิวิธานิจุปัตถวานิโมกขังสุขังอธิคาเมยานโลสปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานีนังปูเลตวาปาลมีสัพพปะโตสัมโพธิโมตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปลาชิตาปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุตโตจะสุยิทังพรัมมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิคีเตปทากินาปทากินานิกตวานะละพันตาเถปทากิเน ภาวันตุสาพมังคาลังลาขันตุสาพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคาลังลาขันตุสาพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภาวันตุเต ภาวันตุสาพมังคาลังลาขันตุสาพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภาวันตุเต คาถาแผ่เมตตาให้ตนเอง อาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อาหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อาหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อาหังอภยาปัจโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงสุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเทอญ สาธุสาธุ แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตุนังโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโลขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรุปัชฌายาจริยานังโหนตุสุขิตาโหนตุคุรุปัชฌายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุขอิทังสัพพะเปตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุขอิทังสัพพะเวรีนังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข ความมุ่งหมายในการสวดพระคาถาพาหุงมหากาหรือพุทธชัยมงคลคาถามีดังนี้ บทที่หนึ่งสำหรับเอาชนะศัตรูหมู่มากเช่นในการสู้รบด้วยทานบารมีบทที่สองสำหรับเอาชนะใจคนที่กระด้างกระเดื่องเป็นปฏิปักษ์ด้วยขันติบารมีบทที่สามสำหรับเอาชนะสัตว์ร้ายหรือคู่ต่อสู้ด้วยเมตตาบารมีบทที่สี่สำหรับเอาชนะโจรเช่นองคุลิมานด้วยการกระทำปาฏิหาริย์บทที่ห้าสำหรับเอาชนะการแกล้งใส่ร้ายใส่ความกล่าวโทษ ด้วยวิธี สงบระงับท่ามกลางคนหมู่มาก บทที่หก สำหรับเอาชนะการโต้ตอบด้วยวิธีการรู้นิสัยแล้วตัดเทศนาบทที่เจ็ดสำหรับเอาชนะการ มีเล่ห์เหลี่ยมกุศโลบายด้วยวิธีอันเป็นอุปเทศแห่งฤทธิ์ บทที่แปดสำหรับเอาชนะ ทิฏฐิมานะของคนด้วยวิธีเทศนาญาณสาธุสาธุ พระคาถาชินบัญชรของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตาราม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนากาโมละเพทนังอติกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนลาสภาตันหังกลาทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสเพปฏิตาไมหังมัตเกเตมุนิสลาสีเสปฏิโตไมหังพุทโธธัมโมทาวิโลจเนสังโฆปฏิโตไมหังอุเลสภะคุณากโล อัทเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทาลาหุโลกัสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตเก เกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังคโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมาลกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโลปุณโณวังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามามะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชาวันตาสิลเตเชนะอังคามังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตกังทัชกังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธาโมลาปริตัญจะอาตานาติยาสุตกังอากาเสชาทนังอาสิเสสาปากาลสันติตาจีนานานาวาลาสังยุตตาสัตตปากาลลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิราชตุปัทวาอาเสสาเวนยังยันตุอนันตชินเตชะสาวตโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธาปัญชเล สีนาปัญชลามัชฌามิวิหารันตังมหิทะเลสัทธาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุกุโตสุโลโขชินานุภาเวนะชิตุปัตโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตลายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเลติ สาธุสาธุ คาถาชินบัญชรแบบย่อ ชินาปัญชลาปริตังมังลักขตุสัพพทาชินาปัญชลาปริตังมังลักขตุสัพพทาชินาปัญชลาปริตังมังลักขตุสัพพทาสาธุสาธุ คาถาบูชา พระศิวลี พระอรหันต์ผู้มีลาภมาก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีจะมหาเถโรเทวตานะระภูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยัคขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคูนางเอตังโสติลาภังภาวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานะระภูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยัคขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคูนางเอตังโสติลาภังภาวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานะระปุชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยัคขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคูนางเอตังโสติลาภังภวันตุเม ขอให้มีโชคขอให้มีลาภขอให้ร่ำขอให้รวยเงินไหลนองทองไหลมา ทำอะไรก็สมความปรารถนาทำอะไรก็สำเร็จทุกประการสาธุสาธุ คาถาหัวใจพระศรีวลี นะชาลีติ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  นะหมายถึงการนอบน้อมการมีสัมมาคารวะ ชาหมายถึงการขวนขวายในเรื่องของการงาน การมีความขยันหมั่นเพียร ลีหมายถึงความมุ่งมั่น การไม่ทุจริต การไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ติหมายถึงว่าโดยทั้งหมดเป็นการ สรุปความตามที่กล่าวมาแล้วข้างต้น สาธุ สาธุ คาถาบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้าของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสามานิมามะพุทธสาสวโหม วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสามานิมามะพุทธสาสวโหม วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสามานิมามะพุทธสาสวโหม สาธุ สาธุ คาถาบูชาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัยให้โชคดีมีสุข สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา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  ให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัยโชคดีมีสุขสาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงพ่อกลวยชุตินทโลวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมามะอาอุ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมามะอาอุสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมามะอาอุ อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครทรงไว้ซึ่งความเจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงพ่อวัดไร่ขิง จังหวัดนครปฐม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายเยนะวาจายะวะเจตสา มเหสักขายะเทวตายะอภิปาลิตัง อิทธิปาฏิหาริกังมังคละจินตาลามะพุทธปาติมากลังปูชามิหังยาวะชีวันจะสุกัมมิโกสุขปฏิทายะ กายเยนะวาจายะวะเจตสา มเหสักขายะเทวตายะอภิปาลิตัง อิทธิปาฏิหาริกังมังคละจินตาลามะพุทธปาติมากะลังปูชามิหังยาวะชีวันจะสุกัมมิโกสุขปฏิทายะ กายเยนะวาจายะวะเจตสา มเหสักขายะเทวตายะอภิปาลิตัง อิทธิปาฏิหาริกังมังคละจินตาลามะพุทธปาติมากะลังปูชามิหังยาวะชีวันจะสุกัมมิโกสุขปฏิทายะ ให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัยโชคดีมีสุขหายเจ็บหายป่วยหายไข้ค้าขายร่ำรวยเฮงเฮงปังปัง สาธุสาธุ คาถาบูชาพ่อปู่ชีวกโกมารภัจจ์แพทย์ประจำองค์พระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนะโมชีวโกศิลสาอหังกาลุนิโกสัพพะสัตตานังโอสถาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมารภัจโจปกาเสสิวันทามิปันติโตสุเมธัสสวะโลคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวโกศิลสาอหังกาลุนิโกสัพพะสัตตานังโอสถาทิพามันตังปภาโสสุริยาจันทังโกมารภัจโจปกาเสสิวันทามิปันติโตสุเมธัสสวะโลคาสุมนาโหมิโอมนะโมชีวโกศิลสาอหังกาลุนิโกสัพพะสัตตานังโอสถาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมลภัจโจปกาเสสิวันทามิปันติโตสุเมธัสโส อาโลคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวกะโกมลพัจโจบูชายะโอมนะโมชีวกะโกมลพัจโจบูชายะโอมนะโมชีวกะโกมลพัจโจบูชายะ สาธุสาธุ คาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์เมตตามหานิยม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมไต่ซือไต่ปุยกิวโก้กิวหลังกวงไต่เล่งกำกวงซืออิมพอสักนะโมไต่ซือไต่ปุยกิวโก้กิวหลังกวงไต่เล่งกำกวงซืออิมพอสักนะโมไต่ซือไต่ปุยกิวโก้กิวหลังกวงไต่เล่งกำกวงซืออิมพอสัก สาธุสาธุ คาถาบูชาพระพิฆเนศเทพแห่งศิลปวิทยาและความสำเร็จ โอมศรีคเนสายะนะมหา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  โอมศรีคเนสายะนะมหาโอมศรีคเนสายะนะมหาโอมศรีคเนสายะนะมหา สำเร็จสำเร็จสำเร็จ สาธุสาธุ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองป้องกันภัยให้โชคให้ลาภ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนจะมหะมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาภัตภูริโตเวสะภูสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาภัตภูริโตเวสะภูสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขาพันตาภัตปุริโตเวสาภูสาพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีสุข ขอความโชคดีจงบังเกิดแก่ผู้ฟังทุกๆท่านมีขุมทรัพย์มากมายรวยรวยเฮงเฮงสาธุสาธุ คาถาบูชา หลวงพ่อรวย วัดตะโก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม ขอโชคลาภและการทำมาหากินให้ร่ำรวย รวย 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 สาธุ สาธุ จบการสวดมนต์ประจำวัน ขอความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดแก่ผู้ฟังทุกๆท่าน สาธุ สาธุ